เดี๋ยววัดความเร็วให้ดูนะครับ
Okay, let's go.
อยากรู้เหมือนกันว่าแรงเท่าไหร่ อัดลม KWC
239
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
ตัวนี้แรงมากเลย
230 กว่านะฮะ เฮ้ย
245
245นะ โอเคแล้วนี่ใครนั่งอยู่แล้วเนี่ยไม่หน่อย
ฮะ
โอ้ยท่านพี่กลับมาแล้ว
ผมมาแล้วเนี่ย โอเคสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านฟ้าบีบีกันนะครับ จะเป็น พวกอัดลมแล้วพี่น้องนะ
อัดลม KWC
ใช่ครับที่คนถามหากันเนี่ย
โอ้ยมาถามบ่อยมากนะครับ
ต้องจัดการเลย
ของเข้ามาแล้วนะครับของค่าย KWC นะครับ
ไล่จากพวกนี้มาก่อนก็ได้นะ
ตัวนี้จะมี 191นะครับตัวแมท
นี่อะไร ถือเลย
นะครับ191ตัวแมทนะครับตัวนี้
เหล็กเลยฮะยังหนักเลย
นี่ขาสไลด์ได้อะไรได้นะครับ
หนักที่แม็กนะครับ
ลองขึ้นลำแบบไม่ใส่แม็กดิลองดูขึ้นลำไหม
ค้างซ้ายไหม
เฮียหัวสั่นเลยเว้ย ขาสไลด์ได้ด้วย โอเคเคลียร์สไลด์ลง แล้วลองลั่นไกให้ฟังเสียงให้เด้ โอเคอันนี้อัดลมนะ
โอ้เสียงแรงนะ แรงอยู่นะ ลองดู
แรงดิ
เดี๋ยวค่อย
อันนี้ราคานะครับ191ตัวแมทอัดลมนะครับ KWC ราคาอยู่ 1,400 นะ โอเคถัดไปเลย
1,400
ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้โคโอ้ยกล่องแม่งเหมือนปืนแก๊สเลยว่ะ
ใช่ครับ
โคไซเบอร์กันอัดลม อัดลมนะไม่ใช่อัดแก๊สนะ เหมือนอัดแก๊สจัด
มันสวย
โอเค
ได้เหล็กปะ
โซดีๆดิ โซให้พี่เขาเห็น
ไหนลองขึ้นลำให้ฟังเสียงเลย นี่ค้างสไลด์ได้ป่ะ
ตัวนี้ไม่ค้าง
ไม่ได้
ไม่ค้างนะ ลองยิงฟังเสียงนะ โอเคตัวนี้ราคา
ตัวนี้เท่าไหร่พี่ต้อม
โค191นะครับตัวนี้ราคาอยู่ 1,100
1,100
นี่แหละอัดลมงานไต้หวันมาแล้ว
แล้วก็ต่อตัวนี้อะไรเนี่ย
บาเลต้า
นี่บาเลต้าอันนี้เบานะน้ำหนักเบาใช่ไหม
KWC นะ
ตัวนี้ราคาอยู่แค่800
อันนี้เบาหย่อยเลย
800
ใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นลำเด้เราฟังเสียงเด้800เป็นไงเสียงโอเคไหม เฮ้ยโอเคถือว่าใช้ได้แต่ body ABS นะครับอ่ะถัดไป เป็นรุ่น Glock 17อันนี้ก็เป็น body ABS เหมือนกันนะก็เบาหน่อยกันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เบา
นี่ก็หนึ่ง
เป็นพลาสติกทั้งดุน
โอเคตัวนี้ราคา อยู่850
850
นี่ก๊อกนะครับอ่ะถัดมา
แล้วก็แบบนี้
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
4505เหรอ
4505
นะครับของ KWC เหมือนกัน
ใช่ครับรีกล่อง
อันนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันนะ
พลาสติกก็
ใช่เหรออันนี้เหรอ
ใช่พลาสติกเหมือนกัน
อันนี้ราคาก็อยู่850
ถ้าพลาสติกก็มันจะอยู่ในราคานี้นะครับ
ใช่ใช่ไม่แพงอ่ะถัดมาเป็น
อันนี้อะไรเนี่ยซิกเหรอหรืออะไร
220 2022
2022
สไลด์เหล็กนะครับ
อันนี้
เหล็กว่าตัวนี้
เหล็ก
หนักเลยอ่ะ
หนัก
ข้างหลังนี่น่าจะเป็น
ขาสไลด์ได้ไหมต้นลองดูดิ
ค้างได้
ค้าง
นี่ขาสไลด์ได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ 300
1,300
เคลียร์สไลด์ลงลั่นไกลไป
กดยิงเลย
โอเคถัดมารุ่นสุดท้าย ของไซเบอร์กันเหมือนกันกล่องอย่างสวย ของ KWC แหละ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ ไอ้เลยรหัสอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
นั่นแหละ 24/7 ถูกแล้วครับ
24/7
เคลียร์สไลด์ลง
เหมือน body เหล็กเลยนะ
เลขห้องเลย
ตัวนี้ราคานะครับอยู่ 1,350 1,350
1,300 1,350
โอเคใครสนใจอัดลมที่เป็นค่าย KWC งานไต้หวันนะครับก็มาที่ร้าน
ฟ้าบีบีกันครับ
อยู่ที่
เมก้าพลาซ่าสะพานเหล็ก
ชั้น
ชั้น 2ครับ
ห้อง
ห้อง 248ครับ
เฮ้ย
อยู่ตรงไหน
ฝั่งบันไดเลื่อนคู่โซน B ครับ
โอเคหน้าห้องน้ำนะ
ครับ
โอเคร้านสีฟ้านะครับโอเคใครสนใจมาได้